Eh hey, amoule. Hello, Solar. แฟนก็ไม่เชื่อบอกว่ามาทําไมโอ้ยพวกนี้ไร้สาระจนทุกวันนี้ครับเมื่อเช้าถามว่าเขามากันหรือยังเพราะชีวิตตัวเองเริ่มแย่ขึ้นผู้หญิงผมยาวๆนั่งยองๆแต่แลบลิ้นยาวออกมาแล้วผู้หญิงคนนี้เอาลิ้นตวัดหลังพี่เกดตอนเราเข้าห้องน้ำเช่งคืนตีนหนึ่งเรามีความรู้สึกมัมนมีใครไมรว่าแลบลิ้นอะอุ้ยทลุกระจกไปครับ นั่นน่ะนั่นไงใช่เลยอ่ะพี่เจคุณเห็นอะไรบ้างมึงลองของกูเหรอได้เดี๋ยวคุณลองของมึงบ้างเขายืนอยู่แล้วก็เอามือไพ่หลังๆค่อมนิดๆอารมณ์คล้ายๆคุณตาเจ้าที่เอ้ยคนที่ผมเห็นฮะคนที่ผมเห็นมันมีคนที่แบบ มกระเซยกระเซิงมามาห้ายายมาจับยายยายยู่ได้ไม่เท่าไรก็ตายกําลังจะบอกนี่คือปอบผมรู้สึกได้ว่าข้างในเนี้ยขออภัยนะพิเกตมันเน่าอยู่อ่อ่ได้กินเน่าผมอยากสื่อสารว่าสิ่งที่อยู่กับตัวเขาจริงๆเนี่ยคือของที่ถูกทํามาหรือภาวะที่เขาเรียกว่าปอบ ที่อยู่ในร่างกายนะที่แฝงอยู่ะนะครับถ้ามีอยู่จริงของที่อยู่กับลูกก็ให้ออกมาแฝงตัวลูกสวัสดีครับตอนรับเข้าสู่รายการเดอะซิกเซนคนเห็นผีนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่เมืองกาญ กาญจนบุรีตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลอะไรนะท่ามะกาท่ามะกาฮะซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเห็นเป็นบ้านอยู่ประมาณหนึงอันนี้ไม่ใช่บ้านเนาะไม่ใช่ฮะเนาะเป็นโรงมีโรงจอดรถอ่าแล้วก็บ้านหลังที่สองค่ะแล้วก็บ้านหลังที่สามอ่าแต่จริงๆบ้านสองหลังนี้เนี่ยเคยเป็นบ้านหลังเดียวกันอยู่ใช่และมีการกั้น กลางซอยแบ่งให้กับน้องสาวไปหนึ่งหลังแล้วก็ตัวเขาก็อยู่นี่อีกหนึงหลังคราวนี้ฮะปัญหามันเกิดก็คือช่วงหลังๆมาเนี่ยเงินแย่การเงินแย่แล้วก็เรื่องของเจ็บป่วยแต่ตอนนี้ด้วยความที่บ้านเนี่ยมีเรื่องราวของครูบาอาจารย์เออผมก็ไม่รู้นะผมเรียกเขาว่าครูบาอาจารย์ก่อนนะเพราะเขาเรียกกันมาแบบนี้มีเรื่องของครูบาอาจารย์ที่รับต่อๆกันมาแล้วก็มีเรื่องของการไปปรึกษา สถานที่แห่งหนึ่งครับและสถานที่แห่งนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหโกรธกันไปอ๋อเดี๋ยวมาว่ากันนะไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ทำให้การเจ็บป่วยเนี่ยเกิดขึ้นหรือการเงินแย่ลงเรามาหาสาเหตุกันนะครับอ่ะขอเชิญคุณเกศครับสวัสดีครับอ่ะพี่เกศอยู่ตรงนี้เลยอ่ะก็มันมันก็มีปัญหาแบบว่าการเงินไม่สบายอ แล้วก็ที謝謝 hmm ่พ hmm. ี่พูดไปว่ามันมันมีตัวคือเราพูดกับลูกปุ๊บเนี่ยแล้วมันมีคนได้ยินแล้วจะคอยคัดคว้างเหมือนมีใครส่งอะไรมาแอบฟังกือนใช่ใช่เคยติดต่อรายการเดอดเสเซนตคนเ็นผีมาเมื่อเคยหลายเดือนมาแล้วน่าจะประมาณปีที่แล้วใช่ไหมใช่ใช่ครับผมเหมือนผมได้คุยกับพี่เกดอยู่แล้วก็ไม่ได้มาถ่ายใช่ ช่วงนั้นก็คืออาแฟนก็ไม่เชื่อบอกว่ามาทําไมโอ้ยพวกนี้ไร้สาระจนทุกวันนี้ครับเมื่อเช้าถามว่าเขามากันหรือยังเพราะชีวิตตัวเองเริ่มแย่ขึ้นอ่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คืออยู่ๆความโชคดีกูหายไปไหนหมดทุกคนงงสิฉันเคยดีมาตลอดเนี่ยวันนี้ฉันแย่ก็เลยอยากให้รายการมาดูอันดับแรกก่อนที่พี่เกดจะเดินเข้ามาค่ะเอาที่เห็นนับเรียวไทม์ก่อนนะไอ้ที่เห็นก่อนมาเนี่ยเดี๋ยวว่ากัน เห็นผู้หญิงนั่งอยู่บนหลังคาบ้านนี้ผมยาวๆนั่งยองๆแล้วใส่ชุดหนูไม่แน่ใจเป็นชุดเรสชุดแสกชุดอะไรอะนั่งยองๆเหมือนฟิลเหมือนผ้าถุงหรือชุดเรสเดยวยาวอะแล้วก็นั่งยองๆแล้วผมยาวแบบยาวลากพื้นเลยแต่แลบลิ้นยาวออกมาแล้วพอพี่เกดเดินมาหาหนูตรงนี้ปุ๊บหนูรู้สึกมึนหัวขึ้นมาทันทีแล้วผู้หญิงคนนี้เอาลิ้นตวัดหลังพี่เกดจริงจ้าแล้วหนูรู้สึกว่าพี่เกด มีอะไรบางอย่างที่อยู่กับพิเกตรู้สึกได้ไหมตอนนี้คนหัวลุกไม่รู้นะมันจะคิดไปเองเปล่าเมื่อก่อนตอนเราเข้าห้องน้ำเชียงคืนติหนึ่งเรามีความรู้สึกมันมีไคม่รู้บะดลิ้นอ่ะอุ้ยลิ้นยาวตวัดแต่ไม่รู้ว่ายาวแค่ไหนรู้สึกว่ารลบิลิ้นรู้สึกถึงมีบางสิ่งอย่างระบลิดพี่เป็นอย่างนี้มากี่เดือนละที่รู้สึกเนี่ยถึงหกเดือนไหม น่าจะหกถึงปดเดือนเพราะว่าที่บ้านอะ่ะมันมันก็นน,นั้นๆันนะนยายมัง้งอะไรมัง้งมันมันท้าความไปก้นนั้นๆมันเยอนมันโอเค <c oughs> แต่มีความรู้สึกแบบนี้นะใช่แล้วก็ตรงหน้าสารสารนี่นะสาลนี่นะหนูเห็น คล้ายๆคุณตาแต่งตัวเหมือนเจ้าที่แต่ไม่ใช่เจ้าที่อารมณ์เหมือนคนบ้าพี่เคยเห็นคนบ้าแต่งตัวเป็นตำรวจปะมันฟีลเหมือนคนบ้าแต่งตัวเป็นเจ้าที่อ่ะแต่ไม่ใช่เจ้าที่แล้วก็ยืนยิ้มฟันหล่อๆอยู่คนบ้าแต่งตัวเป็นเจ้าที่อารมณ์เหมือนคนบ้าอยากให้รู้ว่าฉันเป็นเจ้าที่อารมณ์เหมือนคนบ้าแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นบ้านนะแต่ว่าอารมณ์แบบไม่ใช่แต่พยายามจะใช่แล้วยืนอยู่ตรงหน้าศาลประมาณนี้นะประมาณนี้โอเคพี่โอครับบ้านหลังนี้หันไปทางทิศไหนตะวันตก ตะวันตกตะวันออกเป็นทิศที่หลายๆคนกลัวที่สุด<ช>คือทิศต,ตะวันตกใช่อ่าฮะแต่แตมผมกลับมองว่าเฮ้ยทิศนี้ดีนะ มันก็ไม่เกี่ยวอ่ะแต่คงชุวยเราอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่าอทิศไหนนะมันอยู่ที่องศาเัยภูมิครับแต่ชายภูมิเนี่ยนาบ้านก็เปิดนะดีนะครับกาซ้ายกับหน้าบ้านเนี่ยถือว่าโอเคนะเวิร์กเลยเวิร์กเลยและหลายคนก็งงว่าอ้าวแล้วทำเลดีขนาดนี้ชัยภูมิดีขนาดนี้ทำไมแย่นี่ครับเดี๋ยวคุณฟังไปตลอดทั้งรายการวันนี้เดี๋ยวมาตามดูเลยอะตรงนี้ครับผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้ ่าหลังคนี้ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอข้างบนค่ะพี่เจไม่ใช่ตรงนี้ค่ะข้างบนสวัสดีครับสวัสดีครับเคยเคยรู้สึก้วยรู้สึกว่าอะไรคะเคยรู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันมีใครอยู่บนหลังคามันมีใครไม่รู้คุมมันมีการคุมอยู่บนหลังคาครับมันมีคนส่งมาให้มาคุมบ้านเนี่ยมีคนสั่งมาสั่งมาให้มาคุมบ้านให้มาคุมในการที่แบบมึงยับเปิดให้มันทํากินได้หรืออะไรยังไงเนี่ยซึ่ง หนูยังไม่สรุปนะพี่เจแต่หนูจะบอกว่ามันแอบตรงกับสิ่งที่หนูรู้สึกได้ก็คือมีการสั่งม,มีการสั่งมาแล้วก็ uh huh. เดี๋ยวเราสืบไปเรื่อยๆละกันสืบไปเรื่อยๆเอาเอาสิ่งที่หนูมองเห็นก่อนมาที่นี่ก่อนนูเจออะไรที่ก่อนมาที่นี่อยู่ที่บ้านหนูเลยค่ะครับกำลังแต่งตัวในขณะที่หนูแค่เอี้ยวตัวอย่างเงี้ยครับมันเห็น เป็นผู้ชายวัยน่าจะกลางคนค่อนคอนปลายแต่ไม่ได้แก่มากนะคะ,ะรูปร่างสูงคล้ายๆพี่เจเลยน,นี่เป็นคนหรือเป็นไม่ใช่คนค่ะแล้วที่หัวเขาอะครึ่งหัวมีเสียนเหมือนเสียนสีทองเหมือนเสียนพ่อแก่หรือเสียนอะไรไม่รู้หรือเสียนฤาษีอะไรไม่รู้คร,ครอบอยู่มีหนวดหมายถึงเสียนอะมีหนวดตัวเขาไม่มีหนวดแต่มันครอบอยู่ แล้วเขาเหมือนกําลังเอื้อมจะหยิบอะไรแล้วเขาหันมาเจอหนูสวัสดีมานิกาสวัสดีมานิกาแล้วก็แวบหายไปแต่ไม่ได้พูดนะแต่แบบฟิลแบบนั้นล่ะฟิลสวัสดีนะมานิกาเดี๋ยววันนี้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสงสัยของของบ้านที่เราจะไปวันนี้เพราะว่าเราไม่รู้มาก่อนว่าเราจะไปที่ไหนตรงไหนของประเทศไทยบ้านนั้นคืออะไรเรื่องราวคืออะไรไม่มีรู้ถ้าหนูพูดถึงคนคนนี้ผมจะพาไปดูอะไรครับค่ะบริเวณนี้เนี่ยเขาตั้งเป็น ร้านเสริมสวยตั้งตรงนี้ใช่แล้วมองทะลุกระจกไปครับนั่นน่ะนั่นไงใช่เลยอ่ะพี่เจคุณเห็นอะไรบ้างเข้าบ้านเลยได้ไหมได้อยากอไรฉันอยากไปดูว่าคือเสียงไหนเขาเรียกอะไรเนี่ยพิธีเหรอพี่เจเหมือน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 ฉี้ได้ปะชี้ได้ปะอย่างนี้เนาะเออเหมือนเสียงเนี้ยอันนี้เป็นเสียงพราแก่ใช่ครับผมอันนี้ปูผมเมฆเปล่าปวดหัวเลยอ่ะปูอะไรครับปูผมเมฆนุใช่ไหมคือ อนที่เราเปลี่ยนเส้นมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าคือใครคือคือตอนแรกเลยนะมันมีคนทักวันน้าเราแต่ตอนที่ส่งใส่ตอนเนี้ยเรายากรู้ว่าที่พ่อแก่มาเนี่ย่อยากให้เราใส่ชุดข้าวยากให้เราสวดมนต์ยยากให้เราทําอะไรเนี่ยเขาคือใครออ่าแต่เราอะเราก็กลัวว่าไม่ใช่ไม่ใช่พ่อแก่จริงจริงแต่มาสรุปแปลว่าแปลว่าพี่เกดเนี่ยพี่เกดบอกว่าก่อนหน้านี้คือเป็นปู่หรือสีหนึ่ง แล้วอยู่ๆพี่เกดเจออีกลือศีนึงมาบอกเราคือคือมีคนบอกว่าเออเรามีอย่างนี้นะมีคนบอกนะใช่ตอนที่รับรับออกเซียนมาเนี่ยไปด้วยใจเราเองครับไปเอามาด้วยตัวเองไปเอามาจากไหนเสียนี้ไปซื้อไปเปลี่ยนเข้าให้โชคคือไม่รู้ว่าส่วนมากที่เราจะได้เนี่ยก็จะเป็นโชคลาภมาก่อนแล้วก็ให้เราไปเปลี่ยนโชคลาภหมายถึงทุกหวยใช่มันไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับโต๊ะที่นั่งสมาธิสวดมน์ก็ ก็ให้เราไปเปลี่ยนไปซื้อไปทําอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราได้โชคลาภมา <c oughs> เราก็เลยเปลี่ยนรูปลักษณ์ของอท่านาใจก็ยากได้รับอย่างนี้เราเรียกรับขันไหมฮะรับขัน <c oughs> มีการรับขันกับใครอันนี้คือเป็นร้างทรงพ่อะรักเมืองแต่ตอนนี้นเขาไม่สบาย <c oughs> พอไม่สบายปุ๊บเรากนั้นก็อีกคนหนึ่งอะ่ะเข้าดูแลคือเราไปคือมีคนพาไปนี้แหละ แล้วก็ช่วยให้เราฟื้นขึ้นขึ้นอะไรอ่าผมเดี๋ยวผมพยายามจะไล่คําพูดของคุณเกตพี่เกดนะตอนแรกเราไปหาร่างทรงึ่งเป็นร่างทรงพอหลังจากนั้นร่างทรงนี้ป่วยผู้หญิงนะไม่สบายแก้แล้วกป่วยไม่สบายก็เลยไปหาอีกร่างทรงหนึ่งถูกไหมใช่ซึ่งร่างทรงนี้เป็นคนที่ดูแลตระกูลเราดูแลครอบครัวเราใช่แล้วก็ก็มีการ ห่างเพิ่นกันไปทะเลาะกันไปช่วงสี่ปีทะเลาะกันไปไหมใช่ใช่มีปัญหากันไปใช่อแล้วหลังจากนั้นกลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างถูกทิ้งไว้ที่นี่แล้วเฝ้าดูเราเพื่อไปแจ้งลางส่งนุนเราเรามีความรู้สึกว่าว่าบ้านเราไม่เหมือนเดิมบ้านเราไม่เหมือนเดิมอเคยสวดมนั่งสมาธินี่เราเคยสวดมน์ได้พอหลังจากนั้นพอสวดมน์เนี่ยอ้าวทะเลาะกันอีกแล้วมีปัญหากันอีกแล้ว ก็เลยต้องไปแอบสวดมนต์บ้านนูนน้นละละละสวดมนต์เวลาเราสวดที่งเนี่ยเราสวดไม่ได้แล้วก็จะมีปัญหากบครอบครัวเราก็ต้องหนีไปฝั่งนู้นใช่ช่วงสี่ห้าปีที่มาเนี่ยออแต่ก่อนนั้น,ออนั้นสวดได้นะว่<อ>า,าั้นสวดได้ปกติอะไรองคือโอเคหมดเลยแปลว่าสี่ห้าปีที่ผ่านมาก็คือได้ไปรับอะไรจากร่างทรงที่สองไหมร,ร่างทรงที่สองก็มีปัญหากันไงก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วก็ทะเลาะก,กันแต่ถ้าถ้าหลังจากนั้นมาการงานดีทุกอย่างดีหมดเลย แต่ผมต้องไล่ผมต้องไล่ไทม์ไลน์ใหม่นะเดี๋ยวนะเจอร่างทรงที่สองหลังจากนั้นก็ก็สวดมนต์ไม่ได้หลังจากเจอร่างทรงแล้วตอนไปห้าเข้าเนี่ยสวดมนต์ได้ยังอยู่ในในวัยที่สวดมนต์ได้แต่ช่วงที่ทะเลาะกันปุ๊บอยู่ๆก็สวดมนต์ไม่ได้เลยสวดมนต์ไม่ได้แล้วก็ไม่สบายโอเคก็เลยสันนิษฐานถึงร่างทรงที่สองว่าเขาทําอะไรเราหรือเปล่าใช่ถูกไหมูกตองโอเคร่างทรงที่สองผู้หญิงหรือผู้ชายคะผู้ชาย ผู้ชายรูปร่างอย่างลักษณะที่จะบอกไหมใหญ่ๆแต่ไม่อ้วนเท่าพี่เจเราก็ไม่อ้วนแต่มีพุงใช่ผิวสีดำใช่ออกดําแดงตัวใหญ่ตัวใหญ่สูงกว่าพี่เจด้วยสูงกาหน่อยสูงก็หน่อยใช่หนูเห็นหนูเห็นหนูเห็นก็คือคนที่เขาโผล่หน้ามาแล้วเอาเสียงครอบให้หนูเห็นก็คือก็คือเห็นที่บ้านเห็นที่บ้านนี่เขาไปสวัสดีมานิกาที่บ้านใช่แล้วแล้วไอพลังงานที่มาเสือมันไม่ใช่เวลคั่มนะพี่เจมันเป็นฟิลแบบ มึงลองของกูเหรอได้เดี๋ยวกูลองของมึงบ้างแปลว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าเรามาหนูว่าเขาน่าจะรู้นะมันย้อนทำลายไปนิดเดียวปีที่แล้วแล้วก็ปีนู้นปีนู้นคือปีนู้นปีหลังแต่ทะเลาะกับเขาแล้วอ่าก็คือว่าซ้ี่ปีลุกงานเยอะดีมากแต่เราเดินกลับไปเขาเคยผ่านทางเนี้ยแล้วพอเรากลับไปเขาบอกว่ารถเยอะรถเยอะนะแล้วก็ไปครอบครัวสองปี นี่ไงมาอามหม่ครอบเสียดอีกรอบหนึ่งครอบเสียนที่เขาเสียดีทะเลาะกับเขาเราถอยออกมาพอหลังจากถอยออกมาเรามีการกลับไปหาเขากลับไปหลังจากประมาณสักน่าจะสามหรือสี่ปีแล้วก็สามปีได้มั้งสามปีแล้วก็สองปีเนี้ยที่ไปห้าเขานี่มีการไปครอบครูแล้วสองปีนี้แหละที่แย่สี่ปีที่แล้วสี่ปีที่แล้วทะเลาะกับเขาสี่ปีที่แล้วทะเลาะเขาปุ๊บ ไม่คุยกันเลยอะแล้วสองปีที่แล้วกลับไปครอบครูอันนี้เป็นหกปีแล้วนะใช่ผ่านมาหกปีแล้วนะใช่แล้วเราดันกลับไปหาเขาเองใช่ก็ยังทุกวันนี้ก็ยังงงว่ากูกลับไปทําไมคือเข้าสมัรดึงอันนี้พูดแบบว่าภาษาคนที่รํำทำเนี่ยเขาก็เขากาเขามีทั้งข้องเข้าข้องดานะเขามาฟพูดกัาเราที่ล่างอย่างเงี้ยสมัตดึงสมมติเนี่ยเราทำอะไรอยู่เนี่ยทำพมอยู่เนี่ยเดี๋ยวทำคนนี้เสร็จกูจะต้องไปห้าเขาเลยมีความรู้สึกแบบนั้นเลย ตอนนี้หนูยืนคนลุกอยู่พี่เจครับแล้วหนูรู้สึกถึงมีพลังงานผู้ชายบางอย่างยืนอยู่ข้างหลังหนูตรงนี้ครับตอนนี้เขาอยู่นี่ซึ่งซึ่งหนูไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นเขานะอา,อาจจะเป็นวิญญาณอื่นที่อยู่อยู่แล้วหรือเขาส่งมาอันนี้หนูบอกไม่ได้แต่ว่าเขาทำรัตนาวุธอะไรอะไรนะคืออะไรนะเขาเป็นรัตนาวุธเป็นขุนรัตนาวุธและสานประภูมิรังบ้านที่ไปดูเนี่ย ที่ไปดูว่าหลังบ้านเนี่ยนะเขงไม่ได้ไปเลเขาเป็นคนตั้งให้ด้วยเีตังคขายประมงให้เราตัง่ะเดี๋ยวก็น้องนูรู้สึกยงไงดูรู้สึกว่าเขายืนจ้องแล้วยืนจ้องค o ม m e n t อยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ใช่รูปลักษณ์เขานะคะเป็นลักษณะเหมือนผู้ชายไม่ใส่เสื้อแล้วใส่ผ้าถุงเอ้ยไม่ใช่ผ้าถุงเขาเรียกว่าอะไรนะสโลงนะเหมือนผ้าขาวม้านุ่งอย่างเดียวแล้วก็ยืนยืนนิ่งๆตัวเหลืองผอมแต่พุงโล ตัวเหลืองแบบเหมือนคนเป็นดีซ่านนะพี่เจแล้วก็ฟันหลอหลอหล,ลอมแหลมผมน,น้อยๆเกรียนผม,มขาวซึ่งอันเนี้ยหนูไม่ได้รู้สึกว่าคือเป็นวิญญาณสัมภเวสีนะอันนี้คือของใช่หนูว่าใช่เขาสื่อสารได้ไหมเขาพูดคำว่าว่านารอดนารอด เขาไม่ได้ปู่หรือสรรีนารอดแต่เขาอ้างคําว่านารอดเพื่อเข้ามาอยู่ <c oughs> ok e ในบ้านหลังนี้และอยู่มาเกินยี่สิบปีแล้วด้วยถูกไหมคะน่าจะใช่อ่ะได้ไหมผมขออนุญาตผมผมขออนุญาตนะใครใครที่สัทธานะผมไม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ไม่ได้แบบว่าอันี้เสียญปู่นารอดอันนี้เสียงปู่นารอดแต่ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเหมือนเสียงปู่หรือสีพมีดเขาอ้าง <das> เขาอ้างว่าเขาคือนารอดเอามานานแล้วด้วยเอามานานแล้วด้วยหนูถึงถามพี่ว่ายี่สิบปีถึงไหมเสียนี้แ็้คนคนนั้นได้เป็นคนเติมไหมเติมให้คนที่หนึ่งหรือคนที่สองคนที่สองเติมให้แต่ว่ามีอยู่แล้วคือเสียนยเราไปเปลี่ยนมาจากร้านแล้วเขาไปเติมให้แล้วเขาก็มาไว้เป็นอย่างนั้นคือพอพอดีขึ้นก็เปลี่ยนเสียนก็มีโชคมีลาบแล้วเขาก็แบบเนี้ย ผมอยากจะบอกนะการมีโชคมีลาบจากสิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหลายหลายคนเนี่ยคือบางทีเขาก็อัปเลเวลให้เราเรื่อยๆแต่ตอดให้เรื่อยๆแต่ไม่ทําให้เรารวยแต่ตอดให้พอให้เสร็จพอนั้นก็ทําให้เราแย่แย่เสร็จอ่ะเปลี่ยนอันใหม่ให้โชคนิดๆหน่อยๆอัปเลเวลให้เาอันนี้นี่ผมมองว่าไม่ใช่เทพนะผีผีนะนี่ผีนะ ขอบคุณครับสปอนเซอร์แมถ้าไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเรานะใครที่อยากสนับสนุนรายการเดอะซิกเซนคนเ็นผีให้เราได้ไปต่อเนี่ยโอ้กราบเลยครับนี่โทรมาเบอร์นี้เลยนะฮะขอขอบคุณเออรมูเลตคับโอ้ยสวยมากเลยขอขอบคุณเออรมูเลตครับเครื่องรางของขลังนะนี่เลยเขาย้ายตลาดแล้วด้วยใช่ไปที่ตลาดสวนหมากเข้าไปเลือกหาดูได้ที่ช็อปตลาดสวนหมากนะฮะเข้าไปดูได้เลยมีโอ้โหของดีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยใครจะส่ง Uh huh. ที่นี่เขาก็รับปรึกษาด้วยเหมือนกันเข้าไปติดตามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เพจเออม e เครับผมขอขอบคุณฮัลโหลโซล่านี่ครับอยากจะติดโซล่าเซลล์ช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่าไฟขึ้นแล้วรอเนี่ยกรกะซอมตกนรกเลแล้วถ้าคุณติดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วหรือติดตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ uh huh. ประหยัดไปเยอะแล้วนะติดโซล่าเซลล์นะผมบอกเลยหาบริษัทที่ดีปัญหาเกิด คุณตามหาคนคนนั้นได้ไหมเออบริการหลังการขายและเฮลโซล่าเรายังอยู่ตรงนี้โทรมาได้เลยครับผมเดี๋ยวเราผ่านจากทิ้งตีจู้มีไหมหนูตีจู้ไม่รู้สึกถึงพลังงานใดๆทั้งสิ้นแล้วเป็นค,ความว่างเปล่าค่ะอผมถามเอาเรื่องตีจู้ก่อนพี่โอในฐานะที่ตั้งตีจู้มาอย่างเนี้ย มีไหมไม่มีไม่มีนะไม่มีไม่มีนะร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอยู่ไหมครับก็ยังวายก็เจ้านั่นแหละอะไรไม่รู้อะไรอยู่เรมเราสามารถสื่อสารได้ไหมอะไรอยู่ก็มีอย่างเดียวพี่ครับสิ่งที่ไม่ประสงค์อ่ะฮะอันนี้มาที่ห้องอันนี้คือห้องลูกสาวใช่แต่ตอนนี้ไว้แบบเก็บเนี่ยมันมีหองใช้น้องแล้วก็ลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีใครอยู่ ผู้หญิงที่มันเลียหลังพี่เก๋อยู่ในนี้แล้วก็มีผู้ชายแก่ๆอยู่ในห้องตรงที่พี่เจใสยไฟเมื่อกี้เลยค่ะนี่นะนี่นะนี่นะกล้องนี่นะนี่นะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นใช่เขายืนผู้ชายแก่ๆอยู่นี่ขวานิดนึงค่ะพี่เก๋พี่เจใช่เขายืนอยู่แล้วก็เอามือไผ่หลังๆค่อมนิดๆอารมณ์คล้ายๆคุณตาเจ้าที่เอ้ยคนนี้ผมเห็น คนที่ผมเห็นเห็นที่ไหนเห็นตั้งแต่ข้างหน้าแล้วถามพี่โอดิที่คุยกับพี่โออะ่ะเห็นผู้ชายแก่เอามือไผ่หลังแล้วก็หลังคอมนิดนิดแต่ว่าไม่ได้ค่อมมากนะพี่เหมือนแค่เอามือไผ่หลังแล้วคอมนิดนิดแล้วก็ยืนมองอันนี้นเป็นใครหนูจับสัญ,ญญาณไม่ค่อยชัดเจนแต่หนูรู้สึกว่าอ,อาจจะเกี่ยวกับเจ้าที่ที่นี่แต่ไม่มีสารเป็นเจ้าที่ที่ไม่มีสารชัยภูมิที่ว่านี้ พี่โอบอกว่าจะมีผลกับผู้หญิงด้วยมีฮะผ,ผ,ผู้หญิงส่งผลอะไรบ้างโอ้โหต้องระวังเลยอเกี่ยวกับท้องนี่แหละท้องกับล,ลำไส้ลำไส้มีไหมเป็นใครเป็นลูกสาวคนโตเป็นอะไรเอ่ยก็ลำไส้ตอนนี้ยังไม่ได้ไปตรวจแต่หมดลูกอะไปพา่าดซีดแล้วแล้วลำไส้ก็คือท่ายไม่ปกติครับระบบย่อยระบบลำไส้อ่าะอะไรชัยภูมิอะไรมันบอกถึงเป็น ตำแหน่งนี่ตำแหน่งใช่ตำแหน่งที่ตั้งนี่แหละที่มันอยู่นี่แหละที่เขาส่งผลอแล้วยิ่งแล้วยิ่งอยู่ห้องอย่างนี้ด้วยอคือห้องจะอับนะอับและก็ฝุ่นแรงมากเลยเอางี้แล้วกันห้องสีอะไรเนี่ยชมพูค่ะชมพูหรือสีม่วงเอ้ชมพูชมพูปะม่วงไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีครสีสีม่วงนี่ก็ทํามันไม่ค่อยจะอยู่กันนึกตัวเท่าไหร่นะลูกสาวเป็นเป็นไหมไม่ค่อยอยู่ในตัวเท่าไหร่นะถ้าอยู่บ้านเนี้ย โรคส่วนตัวจะสูงเลยไหมไม่ใช่สติแบนช่สติไม่ดีนะมันทําอะไรบอกตั้งสตีลูกบางทีตั้งเตือนอย่างเงี้ยตั้งสตีครับคือจริงๆอ่ะถ้ายังอยู่ต่อนะเป็นบ้านนะเป็นกายเป็นคนมีโรคส่วนตัวสูงเลยพออยู่แล้วเป็นไงบ้างคะลูกมันเป็นห้องส่วนตัวเป็นบ้านของหนูเองย่างเงี้ยไม่ใช่ให้ใครไม่ไม่ค่อยออกไม่ให้ใครมานอนไม่ให้ใครมายุ่งโรคส่วนตัวสูงโรคส่วนตัวสูงอ่าฮะเป็นแบบ อินโทรเวิร์ดไปเลยถูกไหมใช่ค่ะ,คะนอกจากชัยภูมิหรือห่วงจุ้ยที่มันเกิดขึ้นกับตัวน้องหรือตัวคนในบ้านหลังนี้ดวงวิญญาณมีผลไหมกับตัวน้องมีผลค่ะเพราะผู้หญิงคนนี้พยายามสะกดจิตหรือบงการจิตน้องคือให้เขาเรียกว่าอะไรให้คิดเห็นแก่เห็นเห็นแก่ตัวเห็นแต่ตัวเองแล้วเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็มีแต่ความหวาดระแวงเป็นไหมเป็นไหมพลอยเป็นค่ะ,ปะเป็นเลยนะแกได้ไหม แกทาดเป็นสีเป็นสีเป็นสีเดี๋ยวไปดูตำแหน่งห้องใหม่ถ้าจะอยู่ถูกไหมมานิกาอย่างนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวเราว่ากันนะเพราะว่าถ้าแก้มันต้องแก้กับสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยใช่ค่ะพี่เจมส์ไปต่อนะบ้านนี้ในเรื่องของชัยภูมิฮงจุ้ยผิดเลยนะอันนี้ภายในนะภายในนะตรงกับประตูบ้านแล้วก็ อันเนี้ยผมบอกก่อนนะนนนอันนี้เขาเรียกว่าปวยข่ยข่อยข่ยไม่สามารถกันอะไรได้นะครับแปดทิศแปดทิศครับคือใครเห็นกระจกแปดทิศเราไปกันนู่นกันนี่กันไม่ได้ไม่ได้นะอ่ะตรงนี้ทะลุไปอันนี้อะไรอ่ะน้ะตูครัวค่ะอันนี้ครัวเหรอครัวน้โต้อันนี้โตมาไงอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมเตานี่ใช่ไหมใชหมุดเลยใช้ด้วยเอ่ออันนี้อันนี้ประตูครัวเล็กมากอ่ะเออทำไมต้องใส่นี้อ่ะพี่ เมื่อก่อนมันมันข้างล่างมันลนๆไงเป็นเป็นแบบไม่ได้อะไรเลยแล้วเราก็มาโต้ทําครัวต่อและครัวนี่ครับนี่นะโอ้โหสูงกว่าพื้นนะสูงกว่าพื้นบ้านนะไม่ได้เลยต่นี่จะไม่ตังเลยครับ ในครัวนี่ตื่นเต้นนะเนี่ยครัวเป็นอะไรที่อึดอัดเลยไม่ยากเขามากที่สุดคุณยายยืนอยู่ตรงปากประตูค่ะนี่นะใช่พี่เจย์ตรงนั้นเลยคุณยายมวยผมต่ำๆหรือหรือผมสั้นๆหนูไม่แน่ใจนะแต่คิดว่ามวยผมต่ำยายเป้าอะยายมวยผมต่ำไหมคะมันเป็นผมซอยสั้นซอสั้นหรอใช่ผมขาวๆนี่นะเห็นจากด้านหน้าแล้วไม่แน่ใจเพราะไม่เห็นผมข้างหลังอันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนไม่เห็นผมข้างหลังนะพี่เจย์แต่ผมข้างหน้าเป็นทรงแบบนี้เป็นทรงเหมือนแบบอย่างเงี้ยมันกระทุ่มกระทุ่มเหมือนกระทุ่มกระทุ่ม ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตัวไม่สูงมากนะคะไม่ไม่ส่งตัวเล็กๆใช่เขาเป็นคนโบราณน่ะเก้าสิบกว่าเตียเตียเตียแค่ไหลไหลพี่เกดเองมั้งสวัสดีสวัสดีครับคุณยายสวัสดีจ้าแบบสวัสดีจ้าแบบสวัสดีจ้าแบบมันมีเนินนิดนี้แต่หนูทาไม่เป็นนะประมาณนั้นและแต่ไม่ได้เนินแบบไม่ได้เนินแบบสุพรนอะไรไม่ได้เองมาทำไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เนือเหินเกิดอะไรขึ้นกับพี่เกดคุณยายรู้เรื่องไหมครับไม่รู้เลย เขาก็อยู <hi> ่แยกส่วนของเขาหนูว่าเขาอยู an ่แยกส่วนของเขาเขาอยู่คุณยายรู้จักของไหมรู้จักของไหมเขาโดนของอยู่หรือเปล่าไม่รู้หรอกจ้ะมันก็มีจุดไขแม็กซ์ที่ก้อนที่เขาจะเสียเป็นไงเป็นไงมันมีคนที่แบบพูดไปก็เข้าแก้แล้วนะเขาก็ เขาโรงพยาบาลเขาอออเขาออก,เข,ออกเขาก็ตกกระใจหัวกระเซยกระเซิงมามาห้า่ยายมาจับยายยายยููได้ไม่เท่าไร่ก็ตายเขาเดินมาตรงคลองคลองเ,อเดินมาได้ยังไงวะทั้งที่คลองเนี่ยมันมันไม่น่าเดินมาแล้วเดินมาคนเดียวแล้วก็ตอนนั้นก็คนแก่แถวบ้านตายกันเต็มเลยกำลังกำลังจะบอกนี่คือปอบพูดแล้วลก็ลบทำไมทำไมมันตรงอมันจักทยายแข็งแรงอ่ะเดินได้อะไรได้ได ใหญ่สุดใช่เลยแล้วเขาายในท้อะใช่ในท้องอ่ะแล้วเขาก็นอนแบบแล้วเท่าตายเนะข้างในเน่าก็เลยได้กินเน่าเลยอ่ะเราก็เออมันแล้วเราก็พูดกับลูกไงว่าเออคนนี้มาห้ายายไม่เท่าไหร่ก็เสียยายบอกว่าสิ่งที่เป็นยายที่เป็นดวงวิญญาณยายไม่ได้ส่งผลถึงลูกหลานค่ะแต่ว่าสิ่งที่มาครอบครองยายก่อนตายมันยังอยู่ในบ้านหลังนี้อ๋เพราะว่าเราเราส่งไส้มาพักยายแล้วครับ ว่าแล้วเราก็ดันไปเจอเราไปเห็นด้วยอ่ะพีอรเราความู้ซึกไอที่มันยืนอย่างเงี้ยมันคือปอบหรือเปล่าไม่งั้นมันจะแลบลิ้นยาวตวัดได้ไงอันนี้เรามาบ้านอีกหลังหนึง่งเป็นบ้านของอ่ะอันนี้อะไรตะตน้อตสาวตตาตตาบ้านของน้องสาวซึ่งที่ถูกกั้น กั้นกันไว้เมื่อประมาณ3-4ปีที่ผ่านมาใช่แต่คือถ้าเราใช้ความสึกมองเลยนะพอถูกกั้นมาเนี่ยเมือนศาลคือเราทําให้อะไรบางอย่างอยู่อผมมองนะเอาผมมองนะตั้งแต่บ้านนู้นนะมาจนถึงบ้านนี้ทั้งคู่เนี่ยกําลังจะถูกทําให้มันเป็นศารทั้งหมดเลยถูกพี่แล้วาวาอะไรเป็นสารที่ไม่มีเจ้าด้วยค่ะมีแต่ผีเป็นศาลที่เขาจะพยายามจะครองทุกสิ่งทุกอย่างไปให้ได้ นี่มาถึงตรงนี้หนูเห็นอะไรบ้างเออก่อนที่จะพูดถึงหิ้งใครใครใคร,ใครอยู่มีเสียงมาจากข้างหลังนะใช่มีเสียงยก็แก๊กก็แกกข้างหลังได้ยินตักตักตกแล้วก็เสียงน้ําไหลแล้วก็เสียงคนก็แก๊กเหมือนเปิดปิดอะไรอะพี่แล้วก็เห็นตัวปีนกําแพงพี่เจฝั่งนี้ฝั่งข้างนอกเลยใช่แล้วก็หนูเห็นเป็น ผู้ชายร่างสูงใหญ่ตาแดงๆตัวดำๆยืนอยู่ตรงนน้นมันตรงกับที่เสียงมันออกมาพี่เจยก็ยังได้ยินนะก็ยังได้ยินใช่ตรงนั้นอนะ่ะยืนอยู่เอาหัวค้ำกับกับเพดานอยู่อะใช่ยืนคำ้ำยืนยืนอยู่อย่างเงี้ยยืนอยู่อย่างเงี้ยมันมีทั้งของและมันมีทั้งหนูไม่แน่ใจใช้คำว่าปอบได้ไหมห อันนี้แรงรึแรงคือมีใครอยู่ปะได้เมื่อกี้ได้ยินหนูได้ยินว่ามันมีคนดึงประตูเล็กอ่ะใช่แล้วข้างหลังไม่มีคนอยู่หรอไม่มีรู้สึกว่ามันได้ยินเสียงปิดแบบเล็กเกอ่ะมันก่อนเล็กปะมีคนอยู่ปะเฮ้ยแต่เสียงมันชัดมากนะพี่เจมีเสียงเปิดก็มีเสียงเปิดน้ำด้วยนะาเามาอยู่ตรงนู้นมีเสียงน้ําไหลด้วยนะเสียงเปิดน้ําม่มคนอยคือเสียงตอนตอนที่ผมเดินไปเมื่อสักครู่เนี้ยเหน่งไปหรือใครไปกล้องไหนไป หน่งได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่ในครัวป่ะถูกป่ะมีคนอยู่ในครัวจริงใช่แต่กี้ไปดูเหรอครับม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่นะแล้วพอมาทอล์กตรงนี้ตอนที่เราคุยกันอยู่ตรงนี้มีเสียงปุ้งปังปุ้งปังอยู่หลังบ้านนะแล้วได้ยินเสียงเปิดน้ําด้วยสองรอบอ๋อเอเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเจอเนี่ยมีผู้ชายอยู่ตรงนี้เกาะหลังคาแล้วค่ะเกาะหลังคาเกาะแบบเหมือนสไปเดอร์แมนเกาะอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ยิ้มประมาณแบบพวกมึงเข้ามาสิ แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงเญิงมนอยู่ตรงเพดานอย,อยู่ตรงกำแงพงผน,นังข้างบนบแล้วก็แลบดินยาวๆคือคุณกำลังจะบอกว่ามีปอบค่ะอุ้ยเนี่ยบอกลูกไปบวชมาสิห้าวันแล้วก็น,น,นั้นเนี้ยเดือนหนึ่ง <c oughs> บอกกับลูกว่าแม่ชี้อ่ะทำไมแม่ได้กินเนาผมรู้สึกได้ว่าข้างในเนี้ยขออภัยนะพิเกต มันเน่าอยู่อ่ะได้กินเนา่ามันกลิ่นจะคล้ายๆยายอะ่ะที่ตายอะ่ะยายพอตายปุ๊บวันนั้นครึ่งวันอะพอผิกศพปุ๊บกินแบบครึ่งวันที่เราลอหม,ออม้อชิดฟอร์ม,มาลีนอะออไอ้ออน,นี่เลยแล้วท้องเนี่ยจะเป็นท้องอืดๆแล้วบริเวณเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บแล้วบอกกันรู้ว่าแม่อยากไปห้ามหมอ้อแล้วยืนอยู่ตรงเนี้ยมันจะมีอาการแบบเงื้อแตกไม่ไหวแล้วรู้สึกว่ามันมันมัน,มน มีเจ็บๆในเนี่ยบริเวณเอาจริงว่าหนูได้กลิ่นเน่ามาจากตัวพี่ตั้งแต่ยืนด้วยกันตอนแรกแล้วแต่หนูไม่กล้าทักเ,เน่าที่มันแบบเหม็นเน่าเหมือนโศบอะ่ะพี่เจมันออกมาออกมาจากตัวกลิ่นตัวพี่เขาไม่ใช่กลิ่นลมหายใจนะคะเ,เป็นกลิ่นตัวพี่เขา